จำได้เลยไปหน้าเซตกันแล้วเป็นครั้งแรกสุดที่เข้าบู
อืมอืม
เอ่อ ทาง choreograph ก็มาไม่ไม่ครับ
แต่ซ้อมก่อนแล้วแต่ซ้อม ตอนนั้นเลย
มาหน้าเซตเขาบอกโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรก็ว่าไป
แม่เจ้า เออเออเออคิวไปคิวไป
สิบคิวสิบห้าคิวเราก็ดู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 
เป็นไงครับ อืมอืมอืม
ดูเสร็จเราก็นึกในใจว่าโอเคโอเค
ได้ได้ได้
เราคงมีเวลาซ้อมอีกชั่วโมงสองชั่วโมง
เออเออแต่
สักพักเขาบอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จอ่ะโอเคเตรียมถ่ายจริง ผมแบบมองหน้าพี่เวีย พี่ครับเราไม่ซ้อมมันก่อนเลยเหรอบอกเออก็เดี๋ยวลองดูแหละ พี่แล้วพี่จำได้แล้วเหรอ
เออ
จำได้เลย ผมยังจำไม่ได้ตั้งแต่คิวแล้ว
เออ
นั่นแหละแต่คือเป็นเป็นอะไรที่ประทับใจมากคือเราเห็นพี่เวียบูแล้วก็แบบ
อืม ใช่
โอ้โหบูเก่งมากครับ
ใช่
ท่าพี่เขาสวยเหมือนเหมือนเต้นรำอะครับ
เออ อืมพี่ซีพี่เวีย
สวยมาก ใช่ครับ
อืมเคยร่วมงานพี่ซีไหม
เคยเป็นละครสั้นครับละครืสั้นก็ได้ร่วมบูกับพี่ซี
อ ม อืมพี่ซีนี่ โอ้ย
ตำนาน <laughs> อ๋อเหรอ
เล่นมาด้วยกันด้วย ตอนนั้นไปถ่ายที่ต่างประเทศแล้วทีนี้เราเป็นผู้ช่วยอยู่
ครับ
ก็ขอเจ้านายเล่นด้วยแต่ถ้าเงื่อนไขเราอะถ้าจะเล่นนะหนึ่งบอกได้เลยต้องประกบเมนไม่เมนซ้ายก็ต้องเมนขวา
อืม อ่า
สองต้องเล่น character ฉีกเขาเล่นเครียดเราต้องเล่นตลก
ครับ อ่า อ่า
ข้อที่สามถ้าไม่ได้หนึ่งกับสองไม่เล่น นั่นแหละก็
ครับ
ก็ได้สนุกสนานไปเสร็จปุ๊บพออ่ะข้ามมาจะถึงเนี่ยแปดปีทั้งหมดเนี่ยครับมันได้อะไรยังไงแบบที่ต้องการไหม
ครับ ได้อะไรอย่างที่ต้องการไหมก็เอ่อผ่านมาแปดปีนะครับ
มันตอบโจทย์เราไหมอ่ะขึ้นเบอร์หนึ่งขึ้นยืนหนึ่งนี่เรื่องที่เท่าไหร่
เอ่อหมายถึงว่าเล่นบทนำใช่ไหม
พระเอกเลยเข้าพระเอกนำแล้ว
น่าจะเรื่องที่สี่เรื่องที่ห้านะครับ
อื ม
ตอนนั้นก็อะไรนะนักสู้มหากาฬ
ประสบ อืม
ล่ารักสุดขอบฟ้าต่อด้วยแฝดล่องหน
ครับ อืม
แฝดล่องหนแล้วก็เอ่อเหยี่ยวรัตติกาล
อืม
แล้วเรื่องที่ห้าครับ เรื่องที่ห้าหักลิ้นช้าง
อ๋อนี่เก็บเลเวล
ครับ
เก็บประสบการณ์ประสบการณ์ประสบการณ์นี่กลับไปเดินแบบไหม
เอ่อ ถ้ามีโอกาสก็ไปบ้างครับแต่ว่าด้วยคืวามที่พอเรามาเล่นละครปุ๊บเราต้องฟิตหุ่นให้ตัวใหญ่
อ ม ต้องทุ่มเลยโอ้จังอืม
พอเราฟิตหุ่นให้ตัวใหญ่เพื่อให้ดูเข้ากับละครบูที่เราเล่นนะครับก็จะตัวใหญ่ไปสำหรับเดินแบบ
อืม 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 เหรอ
ใช่เพราะเดินแบบเขาจะตัวผอมๆเรียวๆกันใส่เสื้อผ้าแบบผอมๆกันนะครับ
อืม อืม
เขาจะไม่เน้นแบบไหล่ใหญ่อกใหญ่อะไร
พอเล่นเป็นนักแสดงนำ
ครับ
อะไรที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นไปอีกพี่
อืมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นความจริงก็
อืม
ก็น่าจะเรื่องความรับผิดชอบเนี่ยมั้งครับเพราะว่าบทก็มากขึ้น
ไม่ก็ดูพี่
นะครับ
พี่หลุยบอกว่ามันรับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าที่มันต้องเพิ่มขึ้นกว่าเดิมชัดๆที่สุดเลยอ่ะ
ใช่ครับ ทำการบ้านมากขึ้นครับเพราะว่าบทเรามากขึ้นพอบทมากขึ้นเอ่อเวลางานเราก็มากขึ้นก็คือมาถ่ายทำ
อ๋อ อืมพี่หลุยพูดถึงตอนคำว่าบทหน่อย
บ่อยกว่า ครับ
พี่บุพี่พี่หลุยทำยังไงอ่ะถ้าอ่านบทมาเนี่ยอ่านบทมาเนี่ยมัน มันมีอะไรที่เป็นทริคเป็นเคล็ดลับเป็น จุดที่สำคัญที่เวลาเราจะมาใช้จริง
เอ่อส่วนตัวผม
คำว่าทำมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
ในในเรื่องการอ่านบทก็คือพอได้บทละครมาก็จะอ่านให้ครบ
อืม
ก่อนเลยครับก่อนที่จะเปิดกล้องหรือก่อนที่จะถ่าย
อ๋ออ่านทีเดียวรวดเลยก่อนเหรอ
อ่านรวดเดียวก่อนครับ
อ๋อเพื่อ
เพื่อให้เข้าใจเข้าใจว่าละครเรื่องนี้เส้นเรื่องเป็นยังไงตัวละครความสัมพันธ์ของตัวละครเป็นยังไง
อืม อืม
เอ่อให้เห็นภาพใหญ่ก่อนนะภาพใหญ่
อืมอืม
แล้ว เราก็ค่อยๆมาเจาะ character ของเราครับความสัมพันธ์เรากับคนนี้เป็นยังไงความสัมพันธ์เรากับคนนั้นเอ่อแล้วก็
อืม
development ของตัวละครนะครับว่า
อืม
ตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามว่าไปว่าแบบพัฒนาด้านไหนมากขึ้น
ในในคู่ขนานนี่มีพี่เลี้ยงมาแนะนำมามาโค้ชต่อไหมมีครูมีอะไรมาเพิ่มให้ไหม
เอ่อก็มีไป acting class บ้างครับมีไป acting class บ้างเวลาบทยากๆหรืออะไรอย่างนี้ก็จะมีไปเอ่อก็
อืม
ไปไปเขาเรียกว่าอะไรไป ติวเพิ่ม
เออ
ติวเพิ่มครับ
อาจารย์ที่ติวคือ
มีหลายท่านเลยครับ
อ๋อมีสักหนึ่งในนั้นเราจะตรงกันบ้างไหมเนาะ
ครับ <laughs> แต่ว่าผมว่าดีที่สุดคือที่กองถ่าย
อืม อ้าว
ใช่ครับ
อ้าว
ที่กองถ่ายเวลาเราได้พูดคุยกับเอ่อผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับ
เออ พี่โบเวลาผมคุยผมผมผมคุยกับคนฉลาดจริงๆนะ
ครับ
เออแล้วไงต่อพี่อ่ะ เออ
ครับก็ใช่ครับก็คือทำการบ้านรวดเดียวก่อนแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงกองถ่ายว่าทำไมมันดีกว่า
อ๋อ ความจริงถ้าเราเจอผู้กำกับที่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนด้วยครับ
อ้าว
เขาจะเข้าใจเรามากๆครับ
เออ อธิบายเดี๋ยวพี่ออสจะบอกว่าโหพูดงี้ไม่สวยนี่หว่า
เอาไม่คนละ feel กันครับคนละ feel อย่างพี่ออสพี่ออสเป็นผู้กำกับที่ละเอียดมากครับ
เออเออ อืม
ละเอียดมากๆทุกครั้งเวลาเข้าฉากอะครับผมจำได้เลยพี่ออสจะถือบทมาหน้าเซต
อืม
แล้วก็เรียกนักแสดงทุกคนมานั่งล้อมวงกัน
อืม
แล้วก็มานั่งต่อ dialogue
อ๋อ
ต่อ dialogue แล้วพี่ออสจะถามตลอดเลยว่าอ่ะพูดประโยคนี้ทำไมถึงพูด
อืมครับ
รู้สึกยังไงถึงได้พูดแล้วพูดแล้วรู้สึกยังไง
อืม อืม
ทุกฉากครับ
อืม
ทุกทุกฉากที่ไปเข้าจะเป็นอย่างนี้หมดครับ
อืม อืม
ก็เอ่ออันนั้นจะเป็นสไตล์ของพี่ออส
อืม
เอ่อ พอตัดมาเรื่องนี้นะครับเอ่อกับพี่เวอร์
อืม
พี่เวอร์เป็นนักแสดงมาก่อน
พี่เวอร์หยุดโป๊ะนี่เออ
ครับ
พอพี่เวอร์พี่เวอร์นี่เรื่องที่ที่เก้าที่สิบแล้ว
เอ่อพี่เวอร์เรื่องที่
ที่
โอ้สิบกว่าแล้วครับ
อืม พี่เวอร์แล้วไงอีกอ่ะพี่เวอร์ เมื่อกี้เนี้ยที่บอกว่าพอเป็นเอ่อ
ครับ
พี่เวอร์เป็นนักแสดง
ครับ
เป็นผู้จัด
ครับ
คล้ายๆจะเป็นนายทุนด้วยใช่ไหมโบเป็นนายทุนด้วยแล้วก็เป็นเอ่อผู้กำกับเออ
ผู้กำกับ ครับ
แล้วเป็นบูด้วย
แล้วก็บูด้วย
แล้วเขา เป็นอะไรก็ได้นะเป็น แอล จี บี ที บวก คิว โอ้โหเขาเล่นมาหลายอย่างมากเลยไปเปลี่ยนเสื้อผมใช่ไหม ผมขอโทษแล้วพี่หลุย
โอเคครับขอบคุณมากครับ